FLEGT VPA ซึ่งมีเป้าหมายจัดการปัญหาการค้าไม้ที่ไม่ถูกกฎหมายของสหภาพยุโรป ซึ่งเป็นกระบวนการที่เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนทำงานร่วมกันเพื่อแก้ไขระเบียบให้สอดคล้องกับบริบทของการทำไม้ในปัจจุบัน และเป็นธรรมเพื่อส่งเสริมการส่งออกไม้ที่ถูกกฎหมาย ผ่านการประชุมร่วมกันระหว่างผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายให้เป็นที่ยอมรับจากทุกฝ่าย นอกจากนี้ยังร่วมกันพัฒนาระบบรับประกันความถูกต้องตามกฎหมายของไม้ประเทศไทย สำหรับด้านสิ่งแวดล้อมก็เป็นผลพลอยได้จากการส่งเสริมการค้าไม้ที่ถูกต้องตามกฎหมาย จะเป็นการป้องกันการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่า คงรักษาไม้ตามธรรมชาติด้วยกัน แบบฟอร์มการแสดงความถูกต้องตามกฎหมายของไม้ในที่ดินเอกชนที่มีการพัฒนาร่วมกันผ่านคณะทำงาน FLEGT VPA ที่มีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วนช่วยกันพิจารณานั้นจะทำให้เกิดการยอมรับและใช้เป็นแนวทางเดียวกัน การพัฒนาแอปพลิเคชันมือถือสำหรับการตรวจสอบเพื่อยืนยันความถูกต้องตามกฎหมายป่าไม้จะช่วยให้กรมป่าไม้พัฒนาวิธีการปฏิบัติงานเพื่อให้ครอบคลุมระบบเศรษฐกิจการป่าไม้ได้ทั้งหมดโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการบริการที่รวดเร็วและตรวจสอบได้ ระบบ คิว อาร์ Code ของสมาคมไม้ยางพาราไทยหรือระบบอื่นๆของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมป่าไม้ยินดีที่จะสนับสนุนการพัฒนาระบบให้เชื่อมโยงข้อมูลกับระบบการตรวจสอบไม้ในพื้นที่โดยสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียหรือ เอ ไอ ที ได้พัฒนาร่วมกับกรมป่าไม้ตามบันทึกข้อตกลงระหว่างกรมป่าไม้ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย จากการประชุมทั้งกลุ่มย่อยต่างๆที่ผ่านมาในทุกเวทีจะเห็นได้ว่าผู้เข้าร่วมประชุมหารือนั้นมาจากหลายภาคส่วนครอบคลุมเนื้อหาที่จะพิจารณาในประเด็นต่างๆนอกจากนี้ในการประชุมแต่ละครั้งยังเปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกเข้ามาสังเกตการณ์มีการเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะจึงเป็นที่น่าเชื่อถือได้ว่าระเบียบและแนวทางต่างๆที่กำหนดขึ้นในข้อตกลง FLEGT VPA นี้จะเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างแท้จริง กรมป่าไม้จะพัฒนางานด้านการตรวจสอบรับรองให้มีความสะดวกโปร่งใสและตรวจสอบย้อนกลับได้โดยการพัฒนาเครื่องมือและเทคโนโลยีต่างๆเพื่อใช้ในระบบการทำงานอำนวยความสะดวกในการส่งออกไม้ไปยังต่างประเทศซึ่งจะช่วยการส่งเสริมการพัฒนาด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมและยั่งยืน